เอาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงฮะสวัสดีทุกคนครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของสเกลฮะแต่ย้ำไว้นะครับว่าในเนื้อหาคลิปนี้ผมจะพูดแค่เป็นบางส่วนเท่านั้นส่วนเล็กส่วนน้อยไม่ได้ยกมาหมดนะฮะสเกลมันเป็นอะไรที่ยืดยาวนะครับดังนั้นคุยกันนิดๆหน่อยๆยังไงไม่พอทำไมเราต้องฝึกหัดเล่นสเกล สเกลมันจะมีประโยชน์ก็คือมันทำให้เรากลับบ้านได้ถูกบ้านในที่นี้ก็หมายถึงคีย์นะฮะหมายถึงว่าโน้ตหลักอย่างผมจะยกตัวอย่างเป็น A minor นะครับสมมติว่า A minor เราจับแบบนี้ใช่ไหม อ่านะถ้าว่าเกิดว่าผมมีความรู้เรื่องของสเกลเนี่ยผมจะสามารถนำ A minor เนี่ยมาไล่เป็นโน้ตออกมาได้ก็คือโครงสร้างตามทฤษฎีมันก็จะมีโน้ต A B C D E F G เจ็ดตัวเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้างผมก็จะต้องไปไล่นะครับถ้าเกิดว่าผมไล่แล้วผมแม่นยำแล้วผมก็จะเล่นออกมาโดยไม่ผิด ผมจะไล่มายังไงก็ไม่ผิด เห็นไหม เพราะว่าเชี่ยวชาญแล้วแต่ถ้าผมไม่เชี่ยวชาญแล้วฮะผมอาจจะไล่ออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้โน้ตไหนไม่ใช่แน่นอนนั่นหมายความว่าผมกลับบ้านไม่ถูกอ่านะฮะ กลับบ้านไม่ถูก อันนี้ก็ไม่ใช่ A minor แล้วโน้ตตัวนี้โผล่มายังไงเห็นไหมครับ <coughs> นี่ก็แสดงว่าต้องไปฝึกเรื่องของ position เรื่องของไล่ดูนะครับว่าไอ้โน้ตเจ็ดตัวที่ว่ามามันอยู่ตรงไหนนี่คืออาจจะเป็นบ้านหลังหนึ่งของ A minor ต่อมาบ้านหลังที่สองของ A minor อาจจะเป็นฟอร์มคอร์ดนี้ ถ้าเกิดผมแม่นยำผมก็จะ เห็นไหมฮะผมเล่นยังไงมันก็จะ ไม่ผิดเพราะว่าผมรู้จักแล้วว่าไอ้เจ็ดตัวโน้ตที่ว่ามาเมื่อกี้มันมันประกายกระจายอยู่ตรงไหนซึ่งมันจะอยู่ในบล็อกที่ห้าถึงแปดเนี่ย นี่ก็คือบ้านหลังที่สองก็คือฟอร์มนี้ อ่าคือคือฟอร์มนี้ แต่ถ้าถ้าถ้าผมกลับบ้านผิดก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ไม่ใช่ละ อันนี้ก็ไม่ใช่ละ แล้วก็อาจจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของ A minor นะฮะก็อาจจะเป็นบ้านหลังนี้ ผมก็จะไล่ อ่าไม่ผิดฮะอาจจะเป็นอีกหลังหนึ่งลึกมาหน่อยประมาณนี้หลังนี้ ถ้าไล่เป็นก็จะเป็น เป็นไงฮะไล่ได้คล่องเชียวเพราะว่าท่องมาแล้วไงว่า เจ้าเจ็ดตัวที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ทีนี้มันก็จะมีวิธีการที่จะข้ามจากอีกบ้านอีกหลังนึงไปไปอีกหลังนึงถ้าเกิดคนไหนที่อาจจะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับจากตอนแรกอาจจะไปทีละหลังเนี่ย เล่นมาตรงนี้ปุ๊บก็อาจจะ อันนี้ขั้นแรกนะครับพอจะมาบ้านหลังที่สองก็อาจจะมามาโผล่ตรงนี้เลย อาจจะไม่ พอมาหลังที่สามก็อาจจะมาโผล่ตรงนี้ พอจะมาหลังที่สี่ก็มาตรงนี้เลย แต่คนที่อาจจะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเนี่ยเขาจะมีช่องทางลัดนะฮะระหว่าง หนึ่งจะมาจากจากบ้านหลังนี้จะมาหลังนี้ได้ยังไงมันอาจจะมีช่องทางเชื่อมอยู่นะครับอย่างเช่น เห็นไหมนะฮะนี่เห็นไหมเชื่อมจากสายสองนะเฟสที่สามลงมาห้านะ เรามาสายหนึ่ง เฟสสามแล้วก็มาห้าแล้วก็มันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย เห็นไหม นะจากที่เล่นอยู่หลังแรกอยู่ดีๆสอง เฟสที่สามมาห้าสายหนึ่งเฟสที่สามมาห้าแล้วก็เชื่อมมาเลยเห็นไหม ทีนี้จะเล่นจากหลังนี้จะมาสู่หลังนี้แหละ ทำไง อาจจะเล่นหลังนี้อยู่ นี่เห็นไหมฮะสายหนึ่งเนี่ยจากแปดลงมาสิบเนี่ย พอสิบก็พบว่าเข้าทางเลย เห็นไหมล่ะดูใหม่ อย่างนี้ แล้วก็แปดมาสิบเห็นไหมสิบแล้วก็ อ่านะครับทีนี้จะเป็นหลังนี้ล่ะหลังนี้จะลงมานี้ได้ไง จากสิบ ก็ไหลมาเป็นสิบสองจบเลย จากแปด สิบ สิบสองแม้พอมาสิบสองปุ๊บเนี่ยก็แล้วก็ต่อเลย สิบสอง สิบห้า อ่านะครับมันจะมีทางเชื่อมของมันอยู่เดี๋ยวผมจะลองไล่แบบสดๆเลยนะครับจากบ้านหลังแรกมาจนจบหลังนี้นะหลังที่สี่ หรือจะลงไปลึกกว่านี้ก็ได้นะฮะมาสิ้นสุดที่ตัวของมันเองแล้วก็ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรู้ทางลัดเยอะเนี่ย ว่าแต่ละหลังเนี่ย นะฮะ มันมายังไงเนี่ยยิ่งดีนะครับอย่างเงี้ย อ่าเฟสสุดท้ายเลย อ่าจะมาจบตรงนี้นี่แหละฮะนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งสำหรับคนที่รู้เรื่องของสเกลรู้เรื่องของโน้ตนะครับมันก็จะสามารถที่จะเดินทางก็คือการพานิ้วเนี่ยไหลไปได้ยิ่งไหลไปได้กว้างเนี่ยมันก็ย่อมย่อมส่งผลถึง สิ่งที่เราเขาเรียกว่าเป็นความหลากหลายในการเล่นมีความมีอิสระในการเล่นใช่ไหมฮะ จะเล่นในรูปแบบของการแจมสดๆจะเล่นในรูปแบบของการแกะเพลงหรือจะเล่นในรูปแบบของการแต่งเพลงแต่งดนตรีเองเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นกว่าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องของสเกลแล้วอาศัยหูฟังอย่างเดียวอันนั้นมันไม่เพียงพอนะครับยังไงซะทฤษฎีเรื่องของสเกลเนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าจะเล่นดนตรีแนวไหนสไตล์ไหนก็ตามคุณจะต้องเรียนรู้กันไว้นะครับทุกคน